เหรียญหล่อกลมพิมพ์เล็กของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองอำเภอท่าช้างจังหวัดสิงห์บุรีนะครับนี่ เป็นเนื้อทองคำนะครับนี่ มาแบบสวยๆเดิมๆคมๆเลยครับนี่ขอบก็จะมนๆเงาๆแบบนี้เลยนะครับ มาดูลักษณะพระด้านในกันดีกว่าครับนี่ใบหน้าครับหลวงพ่อติดคมชัดนะครับ ดวงตาครับนี่จะมีเม็ดอยู่เม็ดตาอยู่ในดวงตาครับนี่จมูกปากหูนะครับติดคมครับนี่และผิวเหรียญนะครับนี่จะมีกระแสรัศมีครับเป็นเส้นๆแบบนี้ติดอยู่ในองค์พระนะครับนี่ ดูครับสังกติครับจะตอกเลขนะครับ84นะครับนี่ส่วนขอบที่ผมบอกเอาไว้นะครับนี่เป็นขอบมนๆแบบนี้เลยนะครับขอบตัดนะครับนี่เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันนะครับนี่ ด้านหลังครับจะเขียนคำว่าหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทอง สิงห์บุรีนะครับนี่ ก็เป็นยันพุทธซ้อนครับด้านในยันพุทธซ้อนครับจะมีเลข84ครับตอกอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ส่วนใครมีแบบนี้นะครับผมต้องสิงห์บุรีก็ยินดีรับเช่านะครับ